My heartbeat, tired feeling, never enough. Close my eyes and tell myself that I can control. There'll be no more darkness when you believe in yourself. You are unstoppable. Where your destiny lies, dancing on the blade, you set my heart on fire. Don't stop us now, the moment of truth. We were born to make history. We'll make it happen. We'll turn it around. Yes, we were born to make history. Born to make history. Born, born, born to make history. Don't stop us now. The moment of truth. We were born to make history. We'll
เอาละครับขอเสียงดังๆให้กับ guest ของเราทั้งสามท่านด้วยครับ และเราจะมีการถ่ายรูปหมู่กันสักนิดนึงนะฮะ
เย่
เย่แน่นอนว่าเก็บความประทับใจแบบนี้ไปด้วยกัน
ค่ะ
น้องๆที่อยู่ด้านขวาด้านซ้ายครับผมมารวมกันตรงกลางเพื่อเก็บภาพประทับใจแบบนี้กันสักนิดนึงครับ
อ่าตรงกลางเลยค่ะ
อ่า
ยังมีที่ว่างอยู่นะคะเบียดเบียดกันเข้ามานะคะ
ตรง
ด้านหลังก็ขยับขยับกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าค่าตากันซะก่อนนะคะ
น้องๆที่อยู่ด้านหลังนะครับผมมาสมทบด้านหน้าได้นะจ๊ะภาพความประทับใจแบบนี้ครับนานๆทีมีครั้งเดียวครับผม
มา เดี๋ยวเราจะเซลฟี่กัน
เย้ ถ่ายรูปภาพหมู่กันสักนิดนึงฮะตอนนี้
ค่ะ อ่ะ
ส่วนตอนนี้อ่ะผมออกนอกเฟรมให้ก่อน
พร้อมไหม อ่ะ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 
ให้ถ่ายรูปกันให้เต็มที่
อนุญาตให้แชะกันสักเล็กน้อย
อ่า ถึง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 ทีมงานพร้อมหรือยัง
ทีมงานมาไหมคะ มา
มา
อ่า
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเชิญเกสทั้งสามท่านนะคะ
ทั้งสามท่านครับอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเซลฟี่กัน
ถ่ายภาพหมู่ด้วยกันสักนิดนึงครับ อ่า
อย่าอย่าจก
อย่าสัมผัสนะจ๊ะอย่าสัมผัสนะจ๊ะ
อย่าจกหางนะ อ่านั่งค่ะพี่กุ๊ก
ผมผมบังอ่ะผมขออนุญาตอยู่ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่บังน้องๆ
อ่าด้านหลังนะคะ ด้านหลังชูชูมือขึ้นมานะคะ ถ้าไม่เห็นนะ พร้อมนะหนึ่งสองสามชี้
สองสาม เย้โอ้เงียบกริบเลยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเย้ โอเค เอาละฮะ หลังจากนี้ใครที่มีคูปอง Meet and Greet อยู่แล้วก็จำไว้ว่าคูปองนั้นคือสมบัติห้ามหล่นหายไปไหนนะฮะ เมื่อเช้าครับมีบัตร Meet and Greet ของน้องท่านหนึ่งทำหล่นไว้บริเวณด้านล่าง ผมน่าจะโพสไม่ทันเพราะน้องน่าจะขึ้นมาข้างบนแล้ว เลยพลาดรับ Meet and Greet ของอาเปาไป
ใช่
เสียใจด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะฮะ
อ่ะ อืม
และโต๊ะที่จะรับลายเซ็น
พร้อมยัง อ่า
อ่า
เดี๋ยวรอรอโต๊ะสักครู่หนึ่งนะคะ
ระหว่างนี้ประชาสัมพันธ์เพิ่มแล้วกันนะคะว่าใครมีโอกาสที่จะมาขึ้นรับลายเซ็นตรงนี้บ้างนะฮะ
ค่ะ
คนที่จะมีโอกาสขึ้นมานั้นคือคนที่ซื้อสินค้าจากทางบูธ COSCOM เท่านั้น
แน่นอนนะคะแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่มีตอนนี้วิ่งไปยังทันนะฮะ
อืม ทันค่ะ ทันค่ะไม่เหลือหรือเปล่า
อยู่ไป เหลือหรือเปล่า
ยังเหลือไหมโปสเตอร์โปสการ์ด
สินค้าต่างๆยังเหลือนะ
เหลือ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 ยังเหลืออยู่
ซึ่งสินค้าทุกชิ้นครับที่ซื้อมาจะมีคูปอง meet and greet หนึ่งใบ
อืม
หนึ่งใบนั้นสามารถเข้ามารับลายเซ็นพร้อมกับถ่ายรูปได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
หนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าหากว่ามีคูปองสองใบล่ะ
ก็รับลายเซ็นปุ๊บลงจากเวทีวิ่งวนไปต่อคิวใหม่อีกหนึ่งเที่ยวครับ
นั่นเองนะคะ
นะฮะต้องกราบเรียนแบบนี้ครับว่าเนื่องจากให้หลายๆคนได้มีโอกาสร่วมกันแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากกันด้วยนะฮะมีประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเปาอาฮัวฮะ
อืม ค่ะ
คือเราจะไม่มีการถ่ายเซลฟี่นะฮะ
อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการถ่ายรูปนะคะ เราจะไม่มีการถ่ายเซลฟี่มาแบบถ่ายคู่ข้างๆทั้งสองนะคะ จะเอ่อสามารถถ่ายรูปทั้งสองได้แค่นั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็จับมือได้นะคะ แล้วก็รับลายเซ็นทำเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าเราจะไม่มาม้วนกันอยู่ข้างๆแล้วถ่ายเซลฟี่แบบนี้ไม่ได้นะฮะต้องขออภัยด้วย
อืม ไม่ได้นะคะ ใช่ อ่ะ
เอาละฮะ
โอเค
ปั๊บและตอนนี้ครับตั้งโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถวของอาเป่าอาฮัวอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของทุกท่านขวามือของผมฮะเหมือนน้องๆจะทราบดีต่อคิวกันยาวทีเดียว
ยังไม่ทันพูดเลยไปนู่นแล้ว
ยังไม่ทันพูดเลยนะฮะส่วนด้านขวามือของทุกท่านครับซ้ายมือของผมเป็นแถวของทางอาเปาเปาของเรา
นะคะ เอา เอาเบาๆใส่ชุดนักเรียนน่ารักมาก
อู้ใช่ใช่เมื่อวันก่อนเห็นภาพนี้โอ้โหแชร์ไปเพจตัวเองแทบไม่ทัน
ชุดนักเรียนก็น่ารัก ชุดธรรมดาก็น่ารัก อ่า
ใช่ไหม
เชิญเกณฑ์ทั้งสองท่าน